อะไรอะ
คันคัน
อะไรอะ หยุดแล้วเหรอ
กะปิเหนื่อยง่ายจัง โดนหลอกกะปิบอกว่าโดนหลอก
ทีทีที
อื้อหือ
ตายตาย
เอาให้ถึงตาย จะเอาให้ถึงตาย
เมื่อก่อน
จะให้ถึงตายกันเลย
ก็สวบนกมาเป็นสิบตัวฮะ
เมื่อก่อนก็คือเป็นนักล่ามาก่อน
มันมีน่ารักมากเออเป็นแบบนี้
เมื่อก่อนผมเป็นนักล่ามาก่อนครับ
เฮ้ย
กะปินะลูก
ดึงขาดหมดแล้วก็พี่
กะปิ
เดี๋ยวไปซื้อใหม่จะทำเป็นใหม่
เดี๋ยวซื้อไอ้นี่ไอ้โหลไข่ให้มันนะโหลไข่
เพราะว่าซื้ออันนี้มาดีกว่าเชือก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูทำหน้าดิ
ดึงเหมือนเชือกมันดีไป
โดนแน่
ไม่ต้องเสียปุ๋ย
อืม
แต่ ถุง
โดนแน่ จับได้ชุนะ
อะไรอะ
คันคัน
อะไรอะ
กะปิเกาอะไรขนาดนั้น
มันไปแล้ว
มันมากโอ้มันมากโอ้ โอ้โห
เหนื่อย
เหนื่อยยังลูก ไม่เหนื่อย เนี่ย
เหนื่อยแล้ว สีข้าง
อู้หู มันมาก
จุ๋งจุ๋งจุ๋งไปกินข้าว.